อีกด้านหนึ่งท่ามกลางการออกมาประท้วงของประชาชนต่อทหารเมียนมาหลังจากการทำรัฐประหารก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะที่ได้เห็นพระสงฆ์ออกมาร่วมชุมนุมประท้วงในหลายๆเมืองโดยเฉพาะอยู่แถวหน้าแต่ว่าในช่วงเวลานี้ก็เริ่มได้เห็นจุดยืนที่เห็นต่างของพระสงฆ์ถ้าย้อนกลับไปในช่วงแรกๆตั้งแต่เกิดรัฐประหารใหม่ๆก็จะได้เห็นพระสงฆ์ที่ออกมารวมพลังกันอย่างชัดเจนนะคะว่าต่อต้านการรัฐประหารและออกมาประท้วงกันอย่างเข้มแข็งคล้ายๆกับว่าเป็นเสาหลักในเชิงจิตวิญญาณให้กับประชาชน ซึ่งประชาชนเมียนมา มีแนวโน้มอยู่แล้วนะคะที่จะ มีความศรัทธาต่อพระสงฆ์ โดยเฉพาะในเรื่องของการเมืองก็เคยได้เห็นแกนนำที่เป็นพระสงฆ์ออกมาแล้วก่อนหน้านี้ค่ะและในช่วงกลางเดือนมีนาคมก็ได้เห็นการประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะคะของคณะกรรมการสังฆมหานายก ให้เรียกร้องทหารให้หยุดปราบปรามการชุมนุม ซึ่งคณะกรรมการนี้ก็เป็นคณะกรรมการที่ทหารแต่งตั้งขึ้นด้วยนะคะก็หมายความว่าออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหารโดยทหารเมียนมาและที่ผ่านมาก็เริ่มได้เห็นการจับกุมพระสงฆ์ไปหลายรูปด้วยนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งค่ะก็นอกจากการออกมาเรียกร้องของคณะกรรมการสังฆมหานายกซึ่งถือว่าเป็นคณะกรรมการที่ทรงอิทธิพลมีบทบาทอย่างมากในวงการสงฆ์และรัฐบาลก็มักจะต้องรับฟัง ถ้ากลับมาดูพระที่เป็นรูปในขณะนี้ที่ออกมาแสดงจุดยืนเข้าข้างฝ่ายทหารอย่างชัดเจนนะคะก็คือหนึ่งในนั้นก็คือพระโมกขะค่ะเป็นพระสงฆ์สายชาตินิยมสุดโต่ง ในช่วงรัฐบาลภายใต้การนำขององซานซูจีก็เคยออกมาประท้วงออกมาปราศัยอย่างหนักนะคะเพื่อที่จะต่อต้านกลุ่มคนมุสลิมโรฮิงญาและทำให้เกิดกระแสโกรธแค้นและในที่สุดก็ถูกสั่งห้ามการปราศัย ในครั้งนี้พระโมกขะก็ออกมาพูดอย่างชัดเจนนะคะว่าการบริหารประเทศเนี่ยจะต้องอยู่ในมือของทหารและเป็นเรื่องเหมาะสมแล้วกับการทำรัฐประหารและการบริหารประเทศไม่ควรที่จะอยู่ในมือของนักการเมือง ย้อนกลับไปแนวทางสายชาตินิยมแบบนี้ก็เคยปรากฏออกมานะคะในการทำกิจกรรมของพระวีรทูในสังกัดมาบาทานะคะเป็นพระที่นำการต่อต้านคนโรฮิงญา นิตยสารไทม์เนี่ยก็เคยได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระวีรทูและถึงกับตั้งฉายาให้ว่าเป็นบินลาเดนแห่งเมียนมาด้วยแนวทางการปราศัยที่เต็มไปด้วยความแข็งกร้าวและปลุกให้เกิดความเกลียดชังต่อคนโรฮิงญาอย่างชัดเจนพร้อมกับ บอกกับประชาชนนะคะว่าไม่ควรที่จะให้มีคนโรฮิงญาเพราะว่าอาจจะทำให้เมียนมากลายเป็นประเทศที่เป็นมุสลิมค่ะ ตรงนั้นก็เป็นความเคลื่อนไหวจากพระวีรทู ถ้าย้อนกลับไปในปี 2007 ก็จะได้เห็นการออกมาประท้วงครั้งใหญ่ของพระสงฆ์นะคะ ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของพระสงฆ์ที่เห็นได้ชัดเมื่อปี 2007 ออกมาเป็นแกนนำการประท้วงในยุคนั้นที่คนไม่พอใจราคาน้ำมันสำหรับการปรุงอาหารสูงขึ้นอย่างมากนะคะ แสดงให้เห็นถึงปัญหาในเชิงเศรษฐกิจ แต่การประท้วงอย่างแข็งขันในช่วงเวลานั้น พระเองก็ถูกควบคุมตัวและถูกปราบจากการชุมนุม โดยรวมแล้วมีคนเสียชีวิตไป 31 คนในปีนั้นนะคะสำหรับการประท้วงที่เรียกว่าชายผ้ากาสาวพัสในปี 2007 หรือว่า Saffron Revolution ค่ะสำหรับการประท้วงที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันก็ได้เห็นพระพรรษาน้อยๆ ออกมาร่วมชุมนุมกันอย่างมาก และประกาศชัดเจนว่าไม่ยอมรับการรัฐประหารหลายๆรูปบอกว่ายอมที่จะสึกเพื่อที่จะออกมาต่อสู้กับประชาชนด้วยค่ะ